โอเค วันนี้โค้ชพี่สาก็จะมาแบ่งปัน TikTok นะคะ เข้าไปที่หน้า TikTok นะคะ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมคะ อ่า อ่า อันนี้เราเข้าหน้า TikTok แล้วนะคะ แล้วเราก็ไปที่หน้าหลักของเรานะคะ อ่า วันนี้พี่สาจะมาแบ่งปันแบบนี้นะคะ คือ อ่า เห็นที่พี่สาร่างไว้ไหมคะ ก็จะกดตรงนี้นะคะ ทุกคนเคยสังเกตไหมคะ ว่าที่เราเห็นภาพแบบนี้ค่ะ แล้วมันขยึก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 อะค่ะ แบบนี้ค่ะ สังเกตไหมคะ ทำยังไง เออ วันนี้พี่สาก็จะมาบอกนะคะ เราก็กดไปที่ล่างนะคะ เพราะว่าพี่สาจะทำเป็นตัวอย่างให้ไปที่ล่างค่ะ แล้วก็กดไปที่หน้าที่เราจะโพสต์นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทุกคนค่ะสังเกตไหมคะ ตรงนี้ค่ะ เลือกหน้าปก เออ เราก็กดเลือกหน้าปกก่อนที่เราจะโพสต์นะคะ เรากดไปที่เลือกหน้าปก เราอยากให้หน้าปกของเราค่ะ ค้างแบบไหนนะคะ เลือกนะคะ ก็เลือกตามที่เราอยากเลือก อ่า โอเคนะ อ่า ดูนะคะ โอเคนะคะ อ่า พี่สาก็จะกดให้ดูนะคะ อ่า แต่เนี้ยพี่สาชอบอันนี้ค่ะ เพราะเวลาค้างค่ะ มันเห็นสินค้าด้วย เห็นหน้าพี่สาด้วยนะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วเราชอบใจใช่ไหมคะ เราก็กดบันทึกเลยนะคะ วันนี้ขอแบ่งปันเท่านี้ก่อนนะคะ มันยังมีอีกนะคะ ถ้าเราต้องการตัวหนังสือเราก็กดตามนี้นะคะ แล้วก็เขียน ดีไหมคะ อ่ะ อันนั้นนะพี่สาให้ให้อีกหนึ่งเนาะ เนี่ยค่ะ โลโก้ เราก็พิมพ์นะคะ อ่า อะไรดี Coffee อ่า Boom Coffee Boom Coffee โอเคไหม อ่า เราอยากจะไปไว้ตรงไหน เราอยากไว้ตรงไหนดี เราอยากเปลี่ยนสีอะไร อ่า นี่ไหม เอาขาวๆไหม ชอบแบบนี้เนาะ เอาตรงไหนดีล่ะ โอเคไหม จะเอียงจะเบี้ยวจะอะไรก็แล้วแต่เนาะ <laughs> แต่ขออย่างเดียวนะคะ อย่าปิดหน้า อย่าปิดหน้าเรา โอเคนะ เนี่ยค่ะ มันก็จะค้างแบบนี้ เอาเล็กหน่อยเนาะ เล็กหน่อยมันปิดหน้าเรา อ่า Boom Coffee โอเค โอเคค่ะ แล้วก็ บันทึกนะคะ แล้วเราก็โพสต์ อันนี้พี่สาก็เขียนข้อความแล้วที่เราจะ เขียนคุยเป็นคอนเทนต์เนาะ แล้วก็แชร์เลยค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้ อ่า อันนี้เพื่อนของเราใช่ไหมคะ กดถูกใจ <laughs> โอเค
ก็แบบนี้ค่ะทุกครั้งค่ะที่
อ่ามาละ มาละ เราก็โพสต์ละ โอเคไหม แล้วเราก็
ก็แบบนี้ค่ะทุกครั้งค่ะที่สาออกจากออกจากบ้านเนาะสาก็จะพกกาแฟของเราแบบนี้
จบ เพียงแค่นี้นะคะ อยากจะแชร์ที่ไหนก็แชร์ได้นะคะ โอเคนะคะ
ผนึกทุกครั้งเลยนะคะ
ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ โอกาสหน้าจะมาแบ่งปันนะคะ
เราไม่ซื้อกาแฟนอกบ้านเลยนะคะเพราะว่ามันจะมี
โอเค